มาคอยแล้วนะครับที่สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับดีใจจังเลย
เขาจะคิดว่าเธอเบี้ยวพาน้องไปด้วยเหรอคะดูแลพี่เขาดูไม่ดีไหมคะ
น้องเขาขับรถดีมากน้องเอิญนะน้องเอิญ
อู้ดีค่ะดีค่ะ
เนี่ยเรามาได้ก็เพราะน้องเขาเพราะว่าคันแรกก็พลาดได้คันนี้
ตุ่มมาเป็นห่วงเห็นตัวเองเงียบคิดว่าเธอเบี้ยวไปแล้ว
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ไม่
อ๋อโทรศัพท์อีกเครื่องมีปัญหาโทรเข้าได้อย่างเดียวรับไม่ได้
โอ้
แล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะ
มากี่คน
แต่อันนี้อีกเครื่องหนึ่งที่ใช่นี่อีกเครื่องหนึ่ง
จลัดมันเป็นคนหลั่นล้านี่หว่า
มาสองคนหรือมากี่คน
โอ้
สุธีไม่ได้มาอันนี้กับน้องขับรถมาแค่สองคนนี้
มาสองคนได้ไหมเลย นั่งนั่งนั่งพักก่อน
นี่ จลัดที่มันมากลัวไม่ได้ร้องเพลง
ใช่ยังไงต้องมา
เอาเลยน้องนั่งด้วยกัน
แล้วก็เป็นคนริเริ่มมาไม่ครบไม่เป็นไรไปเท่าที่ไปได้
แมวก็เหมือนกันแบบ
เนาะแล้วก็
มานั่ง
นี่น้องนะแต่
ถ้าเขาพร้อมเราก็ได้มาอีกรอบนึงอย่างเงี้ย
มันต้องให้เขามาและให้เขามีความสุขด้วย
แล้วสมศักดิ์นะ
นะจริงไหมตัวเอง
กำลังมา
กำลังมาโอ้แต่เรารู้แล้วเนาะลงมาก็เจอ
ไม่รู้ว่า สกลนะพวกเราที่มีแน่นสกลจะหลัดนั่งเลยลูก 3 คน
นี่
5 คนไม่ใช่ ถึงไหนถึงกัน
คราวที่แล้วผมมากับ
ไม่มีเวลานี่แถมยังพาเมียมาด้วย
คณะวันที่ 16 ธันวา จำได้ไหม
ตอนแรกมา
คณะผู้สูงอายุ คนนี้มั้งที่เคยบอกเคยบอกคณะเราว่าปลาที่นี่
ก็บอกเอาที่รถจอดรถได้แค่
สะอาด เพราะว่ายน้ำทุกวันเล่นน้ำทุกวัน จำได้ไหมแล้วผมจำพูดใหม่สิปลาที่นี่สะอาด
ปลาที่นี่สะอาดครับ
เพราะว่า
เพราะว่าอาบน้ำทุกวัน
<laughs> อยู่ไกลอาบน้ำทุกวัน
อาบน้ำทุกวัน
อาบน้ำทุกวัน
พวกสบู่ด้วย
ยังจำได้เลย
พวกสบู่ด้วย
อยู่ในคลิปหนึ่งอะล่ะ
เราเมื่อก่อนเธอก็มากินร้านนี้เหรอ
ใช่มากับคณะที่วิดีโอส่งให้ดูอ่ะ
เพราะอะไร
ปลาเอาปลา
เชิญเลยน้องเอิญเชิญเลยนี่เนี่ย
ก็บอกแล้วไง
มานั่งนี่
มาที่นี่ต้องกินปลา
นี่
มาเขื่อนต้องกินปลา
ได้น้องเขาขออนุญาตใส่แว่นตาเขามันจะเจ็บมันไม่ใส่ ได้เลย
อันนี้คืออะไร
เราสมศักดิ์เนาะ
ถึงว่าเอาชูชีนี่ชูชีอะไร
สั่งเลยเราทานได้ทางนั้นแหละทานง่ายๆก็ให้ขอให้มีปลาสักอย่างก็
ชูชีชูชีปลา
โอเคแล้ว ชอบปลา
ปลาคัง
ทานไป <laughs> บางอย่างเกือบหมดแล้วครับ
ยกไว้ให้ตุ่มมันดิ
ไม่ต้องยกไปตักมาเลย
ไม่ได้เจอกันนานก็มัวคุยกันเนี่ย
เธอตักให้
ต้มยำนี่ต้มยำอันนี้ยังเพิ่งมาทีหลังยังเยอะอยู่
โอเค
อันนั้นนะครับตักเลยจะได้นี้ต้องตักเลย อันนี้ต้มยำน่าจะรวมมิตรนะ ต้มยำทะเลอ่ะ
ตุ่มอยากกินมั่งน้ำ
นี่ผัดอะไรนะลืมชื่อนะ
ผักกูไม่ใช่มันชูชีปลา
ผัดชูชี
หมดแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว
ปลา <laughs> ยังมีอยู่หลายคำอยู่ อันนี้
โนมมาเอาปลาไปกินมั่งลูก
ทานกันไปพักหนึ่งนะครับ <laughs> คนจะหมดนะมั้งสมาชิกอีกคนหนึ่งยังไม่มาเลย <laughs> เดี๋ยวกองสั่งเพิ่มมา อร่อยไหมครับที่ทานไปแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยดี
โอเคนะ
เดี๋ยวเห็นผักมาไม่มีอะไรกิน ช่างมันมันรู้ตัว
<laughs> เหลือไว้บ้างนะแล้วก็สั่งใหม่
ไม่
มันบอก
บ้าง
ต้องเหลือสั่งใหม่เลย
เอง
เต็มที่เลย
<laughs> ถ้าสั่งไม้มาก็สั่งไม้
เธอต้องไม่ไปทำงานเนี่ยนัดเจอกัน
นี่เพื่อน คนสุดท้าย
เธอน่าจะมาจาก
มาเพิ่มแล้ว
ทำงานแล้วอะไร
กรุงเทพ
เพื่อ
กินน่ะ
เราทานกันอิ่มหมดแล้วเนี่ย
โอ้รวยกว่าฉันบำนาญตั้งเท่าไหร่ยังไม่เอา
เออ
โรง
อะไร
เออ
พยาบาล
กิน
มีเรือยอชต์อยู่กี่
สตูลเหรอ
ไอ้
มาสตูล
ลำ
ของฉันที่ไหนนะมันของลูก
นะ
ขอบคุณครับ
ของฉันเงินเดือนเอานั่งเจอกันเตียงเอา
เอ้ย
อย่างเงี้ย
เอาอะไรเดี๋ยวสั่งให้
เอาเลยเอาเลือกอันที่ชอบกันแล้วกัน
เอาข้าวผัดไหม
เรากินมาเรียบร้อยแล้ว
ให้แม่สั่งให้กันหน่อย
เดี๋ยวจะต้มจืดนะปลาก็
เรากินมาเรียบร้อยแล้ว
เกลี้ยงแล้ว
เขาเหลือไว้เธอก้างปลากับ
ยังเอาก็กินอีกหน่อยกิน
เราแวะเรากิน
ต้มจืด
อีกหน่อยกินอีกหน่อยขับ
มาพี่
เอานั่งนั่งนั่ง
รถเพิ่มพลังงาน
ได้ไปฉี่ยังได้ฉันโทรไปทีไหนนะมันบอกเข้าห้องน้ำ
อ้าวไม่เข้าห้องน้ำแล้วทำไงฮะมันโทรก็ไม่ได้มันรถ เมื่อกี้ก็จอดอยู่หน้าไอ้ป้ายเขื่อนนะ เอ๊ะเข้ามาถูกเปล่าวะ
ตุ่มไปไหนล่ะ
แล้วตกลงแทนที่จะรู้ว่าเจ้าของพื้นที่
แหมที่บอก
ห้องน้ำ
กลายเป็นฉันเนี่ยมา
ร้านอาหารก็เข้ามาปักหมุดไว้เลย
เออ
ปรับไม่เป็น
แม่บอกเราได้อย่างดีเลย
ปรับไม่เป็น
กลายเป็นฉันเองไม่หลง
เป๊ะเลยมาเลย
นี่เราคิดว่าสมศักดิ์คงมาเซิร์ฟเซิร์ฟดูตรงนี้ก่อน
อันนี้ก็บอกว่าหลง
เอาไม่
เราแล้วคณะแล้ว
อันนี้ก็บอกว่าหลงแล้วตรงบอกว่าหลง
ไม่เคยมา
เออ
หลงไหมคนนี้ระดับนี้ไม่หลงเออหลงก็เสียชื่อนะเรายังหนุ่มยังแน่น
จะหลงได้ไง มันมีเส้นเดียว
เขาหลง
เราลืมถ่ายรูป
น้ำมีต้นไม้
สมศักดิ์ตอนกินข้าวอ่ะ
เยอะมากเลย
<laughs> พวกเราถ่ายมาแล้ว
ไปดูต้นไม้ สวย
สวยเช็คอินก็สวยมากรีสอร์ทดีๆ
เดี๋ยวแวะเลยเดี๋ยวแวะก็ได้ ได้แวะหน่อยดิตรงนี้ไม่เคยเห็น
ไม่เอาพี่เกียร์ร้อนฉันมาเหนียวตัวไปหมดแล้ว
มันนะหิวชีส เข้าที่พักก่อนเขาจะไปไหนไม่ว่ากันมันไม่ไปให้มันนอนอยู่ที่ห้อง
อืม ใช่
มันจะให้มันทางผ่าน
ก็มันมาแต่มันก็แวะก็มันมาตั้งแต่เช้า
มาตั้งแต่เช้า
มันวนเที่ยวทุกที่แล้วอ่ะ
มาตั้งแต่ มันไปปลูกแต่บ้านเขา
ฉันโทรไปเป็นหัวเราะฉันบอกว่า ฉันอยู่ที่เพชรบุรีฉันคิดว่าฉันหลงกลายเป็นไม่หลงพอมาถามเขาบอก
ไม่หลงหรอก
นี่ไงผมพาลูกค้ามาตกปลาตรงเนี้ยแหละครับ
อ๋อ
ตรงเนี้ยแหละ
อ๋อมีที่พักด้วยนี่
ใช่ใช่ครับ
มีร้านอาหารเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับโซนเส้นนี้ไอ้นี่อย่างนั้นนะครับ
เออที่พักด้วย อยู่ริมเขื่อนด้วย
เนี่ยแล้วผมก็มานั่งกินข้าวร้านป้าตรงไอ้เครื่องซักผ้าไหนนะ
เออ ครับ
แถวแถวเนี้ยแหละครับ อ๋อนู่นตรงป้ายตรงนู้นครับ
เออ
เขาทำเป็นบ้านสองชั้นข้างบน ข้างบนเสมอพื้นแล้วก็เป็นใต้ถุนลงไป
อืม ลงไปในน้ำมา
เนี่ยร้านบ้านเนี่ยเขารับขับรถโฟร์วิวเนี่ยไอ้ตรง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เนี่ยแถวแถวเนี้ยแหละ
มีบริการหลายๆอย่างเนาะถนนนี้เนาะ
เนี่ยตรงเนี้ยครับเนี่ยร้านเนี้ยครับ
เออ เออ
เขามีบริการขับรถโฟร์วิวอยู่
อ๋อ พวกนี้ก็จะไปที่ไหนไปที่อื่นหรือที่แถวอ๋อในนี้ก็มีเขา
ขึ้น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 ไป ที่จะขึ้นไปที
อ๋ออ๋อที่ขึ้นไปเขาสูงหน่อยนี่
่ครั้ง ใช่ครับ
เออนั่นแหละเหมือนเขาข้างหน้าเลย ไปที่อื่น
แต่ รถเราอ่ะเขา เราไปได้แค่ตรงจุดแค่นั้นเองครับ
อืมอ๋อสุดนั้นนะพอตรงสะพานสลิงอ่ะ
สุดอ่าใช่ สุดแค่ตรงนั้น
สะพานแขวนเออสุดแค่ตรงนั้น
ผมเห็นคุยกันสนุกเหมือนกันนะครับ
<laughs> สวคุยกันนี่ก็เอ้ย
อันนี้เพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะครับ
ไม่ ใช่ ก่อนทำงานก่อนเริ่มทำงานจบก็เริ่มทำงาน
อ๋อ อ๋อนี่ก็เป็นราชการกันหมดเลยเหรอครับ
เปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนการงาน ใช่ครับ เราเรียนตอนแรก 30คนนะครับรุ่นเราที่กรมวิชาการแพทย์แล้ว ลาออกไปคนหนึ่งจบ29คนเนี้ย รุ่นเรารุ่น6
เอานี่
แล้วก็เปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนสายงานอะไรกันมั้ง
อา อายุไล่เลี่ยกันหมดเลยไหมครับเนี่ย
แต่ คือพอจบม.5แล้วน่ะบางคนก็ไม่ได้ต่อทันทีเลยปี2ปีถึงมาต่อ
อ๋อ
สอบไม่ติดบางทีก็มันยังไม่ได้คณะที่ชอบบ้างอะไรแบบนี้พอมีอันนี้ก็อยากมาเรียนนี้ก่อน แล้วก็เรียนอะไรเพิ่มเติมมหาวิทยาลัยอื่นไปนี่แล้วก็ บางทีก็ปรับหน้าที่การงานกันไม่ได้ไปสายเดิมแต่เราก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่เราเริ่มอาชีพไปอันอื่นนะ ตรงนี้เป็น
สะพานแขวนเนี่ยครับตรงเนี้ย
เออ ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อ๋อ รถมาเยอะเหมือนกันเนาะ ร่มรื่นนี่เนี่ย <laughs> เนี่ย
แล้วมันเพราะถ้าขึ้นไปข้างบนอีกก็จะไปค่ายทหารเนาะครับมีค่ายทหารอยู่
เออ ครับ
หน่วยรบพิเศษอะไรสักอย่างเนี่ยผมหน่วยรบพิเศษแก่งกระจาน
อืม
นี่
ร่มรื่นดีเนาะ
ใช่
ต้นไทร ไทร ต้นไทร ย้อยมา เออมันมีสองอย่างเนาะไทรเนาะ ไทรงอกกับไทรย้อย ไทรย้อยมันจะมีรากอากาศ โอ้น้ำแห้งเยอะเลย เพราะว่าตีนเกาะตีนเขานี่สูงเลย
นี่ผมก็ไม่เคยเข้ามาในนี้ครั้งแรก
อ๋อมันไม่เคยมาสุดนี้ใช่ไหมเคยอยู่แถวตกปลานะ
เหมือนกัน อ่าใช่ครับ แล้วก็ไปแถวเขื่อนแถวอะไร แต่รู้ว่ามีสะพานแขวนอยู่ตรงเนี้ยครับแต่ไม่เคยเข้ามา
เออ จะได้มาเห็นถามจะได้รู้แหละจะ
ตกน้ำหลัง รถจะได้เร็ว
มันร่มรื่นนี่นะ ใกล้ป่า
พิทักษ์ป่าและรักษาทะเล ไปจอดตรงนี้ อะไรไม่รู้ ดูที่ท่า เอาเขาให้เข้าด้วยเหรอ
อืม โอ้วันนั้นมันได้สังเกตมาเป็นคณะเนี่ย มันคงติดต่อไปแล้วแหละ รายลื่นเลยแล้วก็อยู่รถกันไม่ใช่คันหน้าๆเนี่ยก็ตามกัน คงก็คงผ่านจุดนี้เหมือนกันนั่นแหละแล้วมันจุดเดียวเข้าทางเดียวกัน แต่ว่าติดต่อไปแล้วมันก็ใช่ไหมเราไม่ต้องอันนั้น มาเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ย
เรียบร้อย
อ๋อ พอมาวันนี้มันสวยก็ตอนเรานั่งกินข้าว
ต้อง ถ้ามาอย่างเงี้ยต้องมาช่วงที่มัน น้ำขึ้นนะครับ
เออเต็มนะ
อืมใช่ครับเพราะว่า
เข้าหน้าฝน
นี่มันจะแล้งแล้วครับ
เข้าหน้าฝนเลยจะเข้าหน้าหนาวยังไงน้ำยังไม่แห้งดีอะ
ใช่ครับ ช่วงหน้าหนาวกำลังสวยเลยแหละครับเนี่ย
นั่นไงสะพานสลิงสลิงอยู่ข้างหน้าผมชอบเรียกกันสะพานสลิงเนี่ย สลิง สะพานแขวนสลิง วันนี้ตรงนี้มีคนน้อยแค่ <laughs> เดี๋ยววันนั้นมันคณะเยอะเพราะคณะเราก็ไม่รู้
จอดตรงนี้เนี่ย ใช่ไหม ใช่ แบบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวถึงสะพาน สลิงข้างหน้าแล้วครับสะพานแขวนเดี๋ยวจอดรถก็จะลงไป เดินชมกันนะครับ มาถึงสะพานแขวนแล้วครับสะพานสลิง ข้างหน้าครับเดี๋ยวเราจะเดินไปชมกัน นี่เป็นองค์น้ำแห้งเยอะนะครับเขื่อน เป็นเขื่อน ลงเยอะเลยเนี่ย นี่คณะเรา
บอกมานั่งเฉยๆว่า ยังไง
สาวๆโพสท่าที่สะพานสลิงด้วยนะครับให้หนุ่มๆขนาบข้าง
เฮ้ยฉันยังไม่ได้เติมปากขอลูกกุญแจรถด้วยหน่อย
ทำไม
ฉันไปเติมลิฟต์ก่อน
ไม่ต้องเต
<laughs> โอ้
ิ ม
ไม่ได้เดี๋ยวฉัน
เติมเถอะเติมเถอะเขาจะสวยอะ <laughs>
แก่แล้วยังปากเขียวอีก
โอ
เดี๋ยวเข้ากล้องออกสื่อ
้ ย
ไม่แล้วฉันล็อกเลยได้เปล่าอย่าเพิ่งไปไหนเอาลูกกุญแจมาที่ฉันสิ ให้เธอไปไหนก็ไป
เดินไปคอยนะ <laughs> พอบอกว่า <laughs> จะถ่าย <laughs> จะถ่ายโพสนี้จะเติมลิฟต์เลย <laughs> อ๋อมีคนมาอยู่บนสะพาน ตัวเดิมหรือเปล่านะเนี่ยมาวันที่16ธันวาเนี่ย <laughs> มันมีอยู่2ตัววันนั้นนะ <laughs> เนี่ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไม่รู้2ตัวเดิมหรือเปล่า อ๋อมีทั้งนั้น2ตัวเนี่ยมี
เสียวๆเขาก็เลยเดินกลับ
<laughs>
พอดีมีเจ้าถิ่นเขาดอกเขา
เขาให้ข้ามไปนู้นไหมตรงเชิงสะพานได้แล้วใช่ไหมตอนนี้ครับขอบคุณครับ
ไปได้ค่ะ
แต่ผมเห็นลิงผมเลยเดินกลับ
แต่เห็นลิงเลยไม่
อ๋อลิงเหรอ
เขาก็ดูเขาก็กลัวเรานะคะ
อ๋อ เออบางทีมันอยากได้ไอ้พวกนี้นะเออมันคิดว่าของกินแล้วยังไงมันพวกกล้องพวกกระเป๋าพวกอะไรเนี้ยต้องระวัง
แต่ดูเขาก็กล้ากล้ากลัวๆกับเราเหมือนกันนะคะ
เออ ครับ อ๋อให้ ลองนับได้ ลองนับ4-5ท่านนะครับน้ำหนักว่า
เจ้าถิ่น
ลองนับน้ำหนักได้ไม่เกิน15ท่านนะครับ นี่ ดูลวดสลิง มันก็เหมือนเชือกเส้นใหญ่ๆนะที่พันกันนะครับ นี่เป็นโคลน ดูคนตรงด้านนี้อีกนี่ เหมือนเลยดูนิ้วผมเนี่ยใหญ่กว่านิ้วอีกนะ ใหญ่กว่านิ้วผมอีก นี่สลิงหลายเหมือนเชือกหลายเส้นพันกัน ก็มาโน่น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  เดี๋ยวรออีกหน่อยรอแมวหน่อย มีมา มีเรือมาทางนู้นด้วยเรือไฟฟ้านักท่องเที่ยว
เข้าไปนี่ถ่ายให้มัน สวยว่ะ สวยว่ะสวยนะ
มาเลยเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้พวกกล้องผม
เดินไปทีเมื่อเช้าฉันเดินไปแล้ว
เดี๋ยว
มารวม
มารวมมาให้น้องเขาถ่ายดูในช่องนะครับตรงช่องนะ
เออดีฉันจะได้
เดี๋ยวให้อยู่ในกรอบ
อันนี้วิถ่ายวีโออยู่ใช่ไหมครับ
ครับวิดีโออยู่
จะให้ผมถ่ายกล้องไหม
ไม่มาวิดีโอ
จะให้ถ่าย
ถือเลย เดี๋ยวก็ขยับเอาให้มันพอมองเห็นนะมันจะซีดนะ
เข้ามา
จริงๆมันมาทางนี้อีกหน่อย จะได้ผู้ชายสองข้างผู้หญิงอยู่แล้วผมตัดโค้งมาทางเนี้ย
อะไรนะ
ผมตัดมาทางเลื่อนมาอีกหน่อย ตีโค้งตี
ตีโค้ง
เฮ้ยสลิงมันเส้นเล็กมันจะขาดไหม
ตอนนี้7ใช่ไหม7ก็ได้ 15
แล้วน้องนี่ทำไง จะมานี่ เซลฟี่มา
ได้ครับ
โอเคครับ
ครับผม อันนี้เป็นวีโอนะครับ
วิดีโอ
เอาเป็นภาพ
ถ่ายรูปมั่งนี่เป็นรูปมั่ง
เอารูปมั่งเพราะว่า
เอารูปบ้างเอารูปบ้าง
มาทีนะ
ให้ผมเดินตามเลยนะ
หลายคน
เดินไปเป็นเพื่อนกัน
เอาร่มไปอันนี้ก็ได้ครับจะเริ่มร่มหน่อย
เป็นเพื่อน
หมามันไล่ให้อยู่นะเดี๋ยวเอาใจชวน เอาลิงอยู่ข้างล่าง โอ้ลิงขึ้นมาแล้ว ลิงขึ้นมาแล้ว
มันมีเกาะที่เขาบอกว่าเข้ามาปล่อย คือเขาจับในเมือง
ข้ามมาจักรยานมา
แล้วแต่ว่ามันก็มาได้
อาหารนำหน่อยอาหารนำหน่อย นำหน่อย
กล้องมันไม่กล้าเดิน
ลิงอยู่ข้างหน้านะครับ มันจะยบยับนิดนึงแต่น้ำหนักเราไม่เกินอ่ะ15นี่แล้ว ตอนนี้เดิน5-6 คน
ไม่เอาลงมา
เอาไหมครับร่ม
เอาลมไหมเดี๋ยวดีเอาลมไหม เอา ก็ แฟนทางนี้หน่อย แฟนเอาวิวหน่อย
เดี๋ยวเช้า
วิวสวยๆนะครับนี่
ไอ้แมวมันบอกว่าเมื่อเช้าอ่ะมันเดินไปที่เกาะแล้ว เก่งว่า
แต่น้ำลดเยอะนะเห็นชัดเลย
เช้ามันยังไม่ร้อน
ตรง
นมยังวิ่งนะ
ตีนเกาะนะ ทางนี้หน่อย
เอานมหัน
หันหน้ากล้องหน่อย
หันให้มาเช็คกล้องหน่อย
นี่มีนักท่องเที่ยวจะลงเรือนะครับนั่นนะเรือฟ้า
ที่พระนี่ลงเรือใช่ไหม
นี่ก็ลงเรือ
เห็นที่ร้านอาหารบอกว่าลำละ600 บาท
ใช่
แล้วก
นั่งได้8 คน
็ นั่งได้สูงสุด8 คน
เฮ้ยวันก่อนนะ
แล้วก็ชมเกาะนะ
นานแล้วนะ
ในนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ผมมากัน10 คน มากัน10 คนกลางโลก
อ๋อตามคนเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ก็บอกว่า ได้ก็บอกว่าได้
โอเค
ที่เหมาลำแล้วไงถ้าตัวไม่อ้วนไม่หนักก็คงโอเค
วันนี้เขาว่าจากกลาง เรือก็ดี ตัวเล็กบางทีก็ตัวเล็ก
สมัยนั้นเมื่อโน้นหลายปีละ พวกกลางโลกก็ตัวใหญ่ เพราะนายพูดถึงกลางโลก
แก่แล้ว
อยู่กันประมาณ
พูดว่าเลย
ถ้าอยู่มวยเก่ง
แก่แล้ว
ระวังนะครับ
ใช่
ได้
แล้วจะเข้าโรงพยาบาลตลอด
ไอ้พวกผมนี่อยู่กลางโลกมาก่อน พอกลางโลกก็ตู ตะกอน ใจอะไรพวกเนี้ย
ก็มาลงเยอะเกาะ
เวท
ประเวศ
ไม่ประเวทไม่เว้ย
ประเวศเกิดจากนะทางเยาวรักษ์เป็นทำเลย
เยาวลักษณ์ เยาวลักษณ์
ต่อเนี่ยแหละต่อ
มันก็เลยคุยกัน
ได้เรือหน่อยได้เรือหน่อย
มันต้องเกาะว่ะเดินแล้วต้องเกาะไว้มันแกว่ง
เออใช่มันยวบยาบยวบยาบ
ใช่ไหม ยกยาก
แหวก
แต่มันตัวแข็งแรง
เขานี่ตามก่อนนะต้นไม้สังเกตไหมครับว่าใกล้ๆหน่อยก็สีเขียวปกติไกลออกไปหน่อยก็เริ่มครึ้มๆแล้วไกลสุดก็ออกสีอะไรสีทึบๆอะเป็นออกฟ้าๆนะเงินน้ำเงินอะไรประมาณนั้น
ก็ได้น้ำ ใช่ ใช่ใช่ ก็มันหญ้ายังต้นไม้ยังเขียวอยู่
เออ
เพราะว่ามันมีน้ำนี่
น้ำมาเต็มที่ก็คงนะ นั่นแหละตรงตีนเกาะนะเป็น2-3 เมตรมั้งเนาะที่เขาถามมันน้ำมันแห้ง
นี่มันก็น้ำเขื่อน น้ำมัน
น้ำมันลดนะ
ไอ้ที่เขา สาม กี่เกาะวะสามเขื่อนไอ้สามเขาอะ
ลายเกาะนั่นนี่นะ
สามเขา พอน้ำมันเต็มไปพวกนี้ก็เป็นเกาะไปเลย เห็นไหม
เออ น้ำมันมาเยอะก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งนะน้ำมันเยอะ
ถ้ามา
ตอนนี้เขาบอกว่า ริมสะพานทางโน้นเนี่ยเขามากั้นนะให้ขึ้นเกาะทางโน้นได้เห็นน้องนักท่องเที่ยวสวนกันตรงนี้
ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้แต่ว่าไปทางโน้นได้
ต้องไปขึ้นเรือดิ
ช่วงประมาณเดือนธันวา16 ธันวาครับปิด ไม่
อ๋อช่วงเขาทอบสะพาน
ให้ข้ามไปทางโน้น มีข้อมูลว่าสะพานนี้ยาวประมาณ500 เมตรนะครับ ประมาณ500 เมตร
อ๋อ500 เมตรเหรอ
ครับ ดูจากสื่อนะ
อืม
มาดูไว้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เก่งมากน่ารักจังเลย
ทางโน้นมีอะไรบ้างอ่ะ
มันเดินรอบเกาะเฉยๆ
อ๋อ
รอบก่อน
มาออกกำลังกายไม่มีอะไร
แล้วเกาะเหรอ
ครับผม
เราไปถึงนั้นไหม
เยอะมาก
ลิงไม่เห็นเลยครับ มีตัวเดียวตรงเนี้ย
โอ้ยตัวเห็นตัวหนึ่ง อ๋อแล้วเกาะมาได้ เดี๋ยวคงไม่รอบแล้วนะเราต้องคอย ครับว่า
ก็เดี๋ยวเราไปเขาโพธิสัตว์เนี่ย
แล้ว เราไปจุดจริง
ไปดูต้นไม้ ถ้าเราจะมาก็ต้องมาโน่นน่ะเดี๋ยวเย็นนี้เรามาใหม่
เดินจริงๆจะไปจุดกลางนะเราคงมาถึงตรงนี้นะครับ
อ่า เดินไปกึ่งกลางก็ได้
ที่นี้ ขาวๆนี้
อ๋อนี่ไง
จุดกลางเลย
เออ
ก็ทางเดินไปทางโน้นก็ ริมสะพานทางรอบเกาะได้
อืม
แต่เราก็คงอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แล้วก็จะไปอีกหลายจุดนะครับ
อืม
ไปเที่ยวกันอีกหลายจุด จุดต่อไปที่ไหนคุณสมศักดิ์
เดี๋ยวเราไป หุบเขาโพธิสัตว์
เขาโพธิสัตว์เราไปตรงโน้นครับ
แม่ชีสันสนี
ครับ
ที่มาสร้างกันไว้ที่นี่แหละ
อ๋อไม่ชีสันสนีเหรอเห็นท่านทางสื่อ
ใช่ ท่าน ใช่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 ตอนนี้ท่านเสียไปแล้วจากการเสียไปแล้ว
บ่อยๆอยู่นะเยอะอยู่ อ๋อเขียนไปแล้วด้วยครับ
ได้ประมาณสัก ปีสองปีนี่แหละ
ครับ ครับ
ท่านมาสร้างตรงนี้ไว้จากที่มันแล้งกันดารนะ
อ่า
สร้างจนท่านต้องไปขุดบ่อแหล่งน้ำแล้วก็ปลูก ไม้ไว้เยอะมากเลย
อ่า
มีต้นไม้เดี๋ยวเราไปดูเราจะเห็นว่า เป็นไม้ที่เขาสั่งเข้ามาได้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจากพื้นที่แห้งแล้งเนี่ย
อืม อืม อืม
ปลูกต้นไม้
เห็น
ได้ดี
เห็นว่าเป็นต้นไม้ทางเมืองหนาวก็มีใช่ไหม
ใช่ใช่
ต่างประเทศนั่น
ใช่ แล้วก็มีเขาปลูกกุหลาบพันหนึ่ง
อ๋อหน้าร้อน ก็
ปลูกได้ตลอดเลยก็ใช้น้ำ
ขึ้นดีไหมได้ตลอดเหรอทุกคนดี
ที่เขาขุดไว้แล้วเนี่ย
อืม
แล้วเอาดอกกุหลาบเนี่ยมาผลิตเป็นน้ำหอมเป็นเครื่องหอมอะไรต่าง
เออเออ อาจจะ อ๋อไปสกัดเป็นน้ำหอม
ได้อีกสกัดมาอีก
มีจำหน่ายหรือเปล่านี่น้ำหอม
มีมี
เออ
มี
ดูเนาะ
มี
สาวๆนี่คงชอบ <laughs> หอมหอม
ใช่ เคยเข้าไปครั้งหนึ่งตอนนั้นเมื่อกี้ตุ่มก็บอกว่า เขาก็ให้ทางกรมสุขภาพจิตมาช่วยปลูกต้นไม้กัน
เออ
ก็ฟังจากตุ่มเล่านะ
เออ เออเออผมยังไม่เคยไปเลยจุดนั้นแต่ก็มาน้อยครั้งหนึ่งคราวที่แล้วนานนานมากก็คงยังไม่มีตรงนี้นานมากเป็น
คือถ้าไม่ร้อนอ่ะนะที
20ปีแล้วมั้ง
แต่เข้าไปก็ไม่ร้อนอ่ะ
เออวันนี้ครึ้มๆอยู่
อากาศนี้เป็นอย่างนี้
เออ
ร้อนแล้วก็ คราวก่อนโน้นผมมาเนี่ยนะอยู่ๆมาเมษาเนี่ยหนาวสั่นเลย อากาศ
เมษายังหนาวเหรอ
หนาวอยู่2 วัน จนพวกบอกเฮ้ยนี่มันเดือนอะไรวะที่มาเนี่ย ก็ขนาดมาพวกกามโรคด้วยกันไง กามโรคก็แก่ๆแล้วนะตอนนั้น โอ้เกษียณกันมานานแล้ว
<laughs> ใกล้ เกษียณแล้วใช่ไหมอ๋อรุ่นที่เกษียณก่อน
ใช่ รุ่นพี่
เรายังไม่เกษียณยังไม่มาตอนนั้น
เกษียณหมดแล้ว
อ๋อ
ที่มานี่เกษียณหมดแล้ว
ที่ว่ามาเที่ยวกันนะ
แล้วก็นัดกันเที่ยวปีละครั้ง
เออเออ
อย่างเราเนี่ยพอเจอกันก็
เออ เหมือนทวกก็ปีละครั้ง
ใช่อย่างนั้นแหละ ก็แล้วแต่จะไป
อืม
ใกล้ไกลที่ไหน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ย70-80แล้วก็
เออ
ไม่ค่อยไปแล้ว
โอเคถ่ายเอาสาวๆทางนั้นหน่อยเรายืนคอยอะ
โน่น สาวรออยู่
สาวรออยู่ นี่คุยอะไรให้ฟังเยอะเลย
โอ้
คุยอะไรคุยอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่บอก เดี๋ยวต้องไปฟังเอา
เออเดี๋ยวจะรายงานเออ รายงาน
เมื่อกี้ยังบอกเลยว่า กรมสุขภาพจิตมาปลูกไม้ใหญ่ที่ ภูเขาโพธิสัตว์
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพาไปดู
เออ
ไม่เคยไปก็ไป
ไปจุดต่อไปหุบเขา พระโพธิสัตว์ยังไงครับ
สวย
สวยไหม
ครับครับ
อย่างกับรีสอร์ทเลยแหละ
เดี๋ยวไปจุดต่อ จุดต่อไปกันครับ
ชีสารมี
โอเคแต่ไม่มี
แต่แกขอความอนุเคราะห์ขอสนับสนุนกรมสุขภาพ
คนที่ไม่เคยเข้าวัดก็ไม่เกี่ยวกัน
อยากเอามาเองบอกหนักก็
ต้นไม้
เออ
เอา
ให้ทั้งนั้นเลย
ก็เอามาดิทำไมไปไว้ทำไม
ที่แกสอนอะไรทั้งหลายนะปลูก
กระเป๋าเก่งต้องติดเหมือนผมมันยังทานสะพายเลยข้างหลัง
ของฉัน
อ๋ออันนี้เหรอ
โอ้ยมัน ทองนะเนี่ย
เออสงสัยเออสงสัย
เนี่ยมีแต่ยา
อ๋อยา <laughs> ห่วงยิ่งกว่าทองอีก
เออ น้ำขวดน้ำขวดน้ำ
โอ๊ตเทียนมา
ห่วงห่วงยิ่งกว่าทองอยู่นะ
กินน้ำกินน้ำ
ยาเนี่ย
ตามที่
ใช่กินน้ำกินน้ำ
เดี๋ยวเราแวะร้านนะ แวะร้านเอารถแดงไปรถแดงจะทิ้งไว้นี่เปล่า
ไม่ทิ้ง
พรุ่งนี้ค่อยมาเอา
เอาไปที่ ก็เอาไปที่พักใช่ไหมล่ะ
โอเคแล้วมาค่อย
ค่อยนั่งรถเธอออกมา
นี่ครับมากับน้อง <laughs> คนขับรถกิตติมศักดิ์น้องเอิญครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะครับ จุด หุบเขาพระโพธิสัตว์ครับ